สวัสดีนะครับเพื่อนๆ Kai Havertz RTG EP ที่ สามสิบ ได้กลับมาอีกครั้งที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ หลังจาก อี พี ก่อนนะครับที่เราได้เปิดแพ็คตามล่าการช่วยการโกสตอเตอร์ตรงนี้ไปนะครับ แล้วเปิดไปเยอะมาก ทั้งของรางวัล Objective Season ที่แบบเก็บไปจนเกือบเต็มอ่ะ พี บี โคตรเยอะ แลกโทเค็นไปก็ยังเปิดและตัวทองล้วนอีก แต่สิ่งที่สำคัญใน อี พี นี้ผมตั้งใจว่าจะทำ เอส บี ซี Hero นะครับ แปดสิบหก Base Hero พี พี ที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับ เป็นการลุ้นการฮีโร่ตัว base นะครับเรตติ้ง แปดสิบหก ขึ้นไปที่มีจีโนล่าแยตูเล่ ลูซิโอฮัมซิกอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งมีตัวดีเยอะแล้วก็เก่งกว่านักเตะที่ผมมีอยู่ในทีมแน่นอน ก็จะเป็นการทำสนุกลุ้นไปนะครับ แล้วก็มีนักเตะใหม่มาให้ test เล่นกันด้วยตัวแรกจะมีอย่างกุนโดกันนะครับของรางวัล season นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังชอบมันมาก ผมไปลองเล่นมาแล้ว เดี๋ยวนี้จะเอาไปเล่นให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ แล้วก็เดมเบเล่ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาจาก แปดสิบหก แคมเปญนะผมยังช็อกอยู่เลยเพราะจริงๆผมชอบไปเปิดได้นอกรอบตลอดเลยผมไม่เข้าใจแต่ผมก็อัดไว้นะ ก็จะมีรูปวันนี้ให้ดูด้วยแต่คือสิ่งที่ <laughs> สิ่งที่ทำให้ผมเครียดอะคือผมไม่ได้เครียดเพราะเดมเบเล่นะไอเดมเบเล่ก็ดีใจที่ได้มาเพราะว่ามัน stat ตั้ง แปดสิบแปด เลยแล้วมันก็ตัวตั้ง ห้าแสน แต่สิ่งที่ผมเศร้าคืออะไร เพื่อนๆเห็นไหมว่าสุดท้ายพระเอกซีรีส์มันก็มาหาผมจนได้อะจาก สาม เดือนที่ผมได้เล่นมาเนี่ยวันนี้ที่สุดมันผมก็เปิดได้มันสักที แต่มันมาเปิดได้วันที่ผมเอาการ์ดฮาวเวดตัวนี้ไปเคลือบรายการ FC Pro ไปแล้วผมพูดอยู่ อี พี นึงที่ผมทำผมบอกว่าเพื่อนๆยังไงผมก็ไม่ขายอยู่แล้ว ผมอยากได้โล่ FC Pro ตรงนี้ใส่ว่ะ แต่ถ้าทำเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็น untrade นะ นั่นไงพอผมทำเป็น untrade ปุ๊บแม่งส่งมาเลย ไม่ถ้าเกิดสมมุติผมไม่เอาตา FC Pro ไปใส่นะ ถ้าผมเปิดได้ฮาวเวดเมื่อวาน แล้วผมเลือกเอาฮาวเวดมา ผมจะได้เงินค่าฮาวเวดคือ สองแสนกว่า coin นะเพื่อนๆ ให้เราเก็บไปซื้อโอเดกาตัว เก้าสิบ ได้อีกอะซึ่งก็ช้ำใจเหมือนกันแต่ก็คิดในแง่ดีว่าถึงต่อให้มีฮาวเวิร์ดแล้วอาจจะอยากเลือกเดมเหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่าเดมมันแพงกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยกลายเป็นนักเตะเบอร์สี่ประจำทีมผมเลย ส่วนตำแหน่งอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับซาลิบาให้ได้มาวันก่อนนะ ผมซื้อดอนนามาลิงก์กับเดมเบเล่นิดนึง แล้วก็มีเอสซูปีนานนะครับ ตัวนี้ซื้อมา สองหมื่น เดี๋ยวจะเอาไปลองเล่นให้เพื่อนดูกันด้วย แล้วก็ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วจอร์จินโยอีโวเสร็จมาร์ตี้เราอีโวไว้ใน อี พี ก่อน ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จมากๆแล้วเดี๋ยวได้ตัวที่สมบูรณ์ที่สุด ผมคิดว่าผมน่าใช้มาร์ตี้แล้วแหละนะครับ แล้วก็เจ้าซาวินโยตัวนี้ก็ดีนะ แต่ว่ามันทับตำแหน่งกับมาร์ตี้ไง แต่นี่ผมก็ชอบนะเผื่อใครอยากไปลอง ถ้าอยากดูก็บอกแล้วกัน เดี๋ยวจะเอาไปลองเล่นให้นะครับ เพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ intro ของ อี พี นี้เดี๋ยวยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์กันกดติดตามกันหน่อยนะเพื่อนๆจะปีใหม่แล้วขอของขวัญปีใหม่หน่อยนะครับมาช่วยกันกดหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เอส บี ซี มาใหม่ของ week นี้ พี พี Hero วันนี้แหละนะครับ ที่ผมจะเปิดในวันนี้นะ ใช้ squad ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ ก็จะมี แปดจุด สาม แปดสิบห้าบวก inform แล้วก็ แปดสิบหก ธรรมดา ก็จะเป็น พี พี หนึ่งในสามนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะมีตัวแจมๆอย่างที่บอกเลยก็จะเป็นจิโนล่าลูซิโออัมซิกยายาตูเล่อะไรประมาณนี้นะครับก็ลุ้นได้นะเพื่อนๆผมว่าตัวดีก็ยังมีครับแต่ว่าด้วยความที่มัน เอส บี ซี มันทำให้แพงมันก็ไม่มีตัวราคาแบบห้าล้านสิบล้านเหมือนตอนนี้เป็นแพ็คไอคอนนะครับเพราะมันเป็นตัว base ด้วยเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็คงมีฮีโร่เป็นแบบ แปดสิบหก base hero all track star hero อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีการ์ดพวกนั้นเข้ามาใน พี พี ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเรตติ้งมันก็คงเพิ่มจากแปดหกขึ้นไปก็อาจจะเป็นเจ็ดแปดเจ็ดบวกแปดแปดบวกอะไรอย่างเงี้ยแปดเก้าบวกขึ้นมาอีกทีแล้วก็เดี๋ยวการ์ดฮีโร่ก็คงมีอีกรวมถึงไอคอนด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆตอนนี้การ์ดผมเยอะเหมือนที่ผมบอกเพื่อนไว้ใน อี พี ก่อนนะครับผมก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยนะตอนนี้ผมแค่ทำแคมเปญไปอันเดียวเองนะครับแล้วการ์ดก็ยังแน่นๆเลยตอนนี้นะครับนักเตะก็ยังไม่ได้กะจะแลกใครก็เดี๋ยวเริ่มจากอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำทั้งสองอันนะตอนนี้เลยนะครับเพื่อนๆใครสนใจก็อย่าลืมมาลองทำกันดูนะเพื่อนๆอาจจะได้ตัวที่พลิกทีมเลยก็ได้จากในนี้ผมว่าจะเป็นจีโนล่าขึ้นมาก็บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนอ่าได้แล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับอันแรกนะการยังเหลือๆสบายๆเพราะว่ามันใช้ squad ค่อนข้างต่ำจริงๆจริงๆซื้อการทำทั้งหมดถ้าเพื่อนๆไม่มีการ์ดเลยนะประมาณแสนนิดๆก็ทำได้แล้วแต่ผมไม่เชียร์ให้ใช้เงินนะก็ไปเล่นทำ quest หาการ์ดก่อนแล้วกันใน season pass หรือว่า quest โหมดครับอีโวอิลิทก็แจกแพ็คเยอะแล้วค่อยเอาการ์ดมาทำตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะเอาเลยหนึ่งในสาม แปดสิบหก base hero เอาอันไหนก่อนเพื่อนๆใน stream คอมเมนต์มา เรียงตัวเลขมาให้หน่อยสองหนึ่งสามโอเคจัดไปสองหนึ่งสามนะครับอ่ะยึดตามคนแรกแล้วกันนะอ่ะมาเพื่อนๆใน stream บอกให้เลือกเป็นสอง หนึ่งแล้วก็ตามด้วยสามนะครับอ่ะจัดไป ตัวแรกอู้หูอันนี้ผมเอานะตัวเนี้ย ผมชอบนะตัวเนี้ยจริงไปเล่นกับฮาวเวิร์ดผมได้นะเนี่ย เอาตัวที่สอง อู้ไม่ดี สุดท้ายนะเพื่อน อยู่ในเกณฑ์กลางๆหมดเลยอ่ะเพื่อนๆกลางๆทุกตัวเลย mid แบบ mid จริงๆ เตเวสตัวนี้ตัวละแสนหนึ่งนะครับแล้วก็โจโคนี่ตัวเท่าไหร่วะเนี่ยแปดหมื่นเหรอ สี่หมื่น เกือบแห้งแค่เตเวสนี้พอได้อยู่ผมโอเคผมไม่มีปัญหานะครับสำหรับคอร์เซเวสนะครับมันก็ชอบเลยนะเป็นปกติอ่ะจัดอีกอันหนึ่งไปเลยให้ครบนะครับมาโอเคอันที่สองก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเอาเลยแล้วกันนะอันนี้สามสอง หนึ่ง ยายาตูเล่มาต้องการกลางรับสุดๆตอนนี้ไม่มีกลางรับดีๆใช้เลย ไม่เอากลางรับก็เอากองหน้ามาเลยได้ไหม ปีกไม่เอาแล้วนะปีกพอแล้วกองหลังไม่เอาพอแล้วไม่เอาแล้ว ส่วนฟูลแบ็กยิ่งหนักเลยฟูลแบ็กไม่มีตัวดีๆเลยไม่ต้องเอามานะประตูนี่แล้วใหญ่เลยนะไม่เอานะเย่นะได้ยินกันแล้วเนาะใครตัวแรกอู้เลลี่คิง จะจะเนโกวูนี่ถือว่าดีอยู่ป่ะผมว่าน่าไม่น่าแพงแล้วนะนะครับตัวสุดท้ายช่วยผมที อู้ เอาเอาเอา yes เอา มาเลยแฮมซิก let's go กดไปไม่ต้องคิด ผมอยากเล่นการแฮมซิกจริงๆได้เล่นแล้ว skill สี่วิฮะ power shot ทอง ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม box to box ตึงๆส่งมาดูช่อง long ball pace proven ค่า stamina ลดน้อยลง ซี เอ็ม ใส่ low box to box perfect เลยอะ โอ้โหแล้วก็ มันช่วยเคมผมทีผมว่าผมจะมีพวกไอวารานอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย แจมและผมก็เก็บเลเวลจนถึงเลเวลสุดท้ายของซีซั่นนี้เป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่ ผ่านเรื่องราวมาค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็ต้องขอบคุณจริงๆตอนนี้ซีซั่นสองผมก็ complete ไม่ใช่สิซีซั่นสามแล้วครับไม่ใช่สองเท่ากับว่าเราเล่นซีรีส์นี้มาเนี่ยเกินเก้าสิบวันไปแล้วนะครับเพื่อนๆถึงแม้จะมีแค่สามสิบตอนแต่คือจำนวนเวลาวันน่ะมันค่อนข้างนานมากสำหรับการเดินทางมาจนถึงวันนี้นะครับแล้วซีซั่นนี้ก็เป็นอีกซีซั่นนึงจริงๆตอนต้นผมก็บอกว่าเอ้ยยังไงก็ทันแน่นอนเพื่อนๆยิ่งช่วงท้ายๆอย่างเงี้ยตอนนี้ยิ่งเหลืออีกเก้าวันนะนะเวลานี้ ใครที่ยังขาด เอ็กซ์ พี อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งอะผมว่า week หน้ามีให้ทำจนครบแน่นอนผมผมมั่นใจว่าถึงแน่นอนแต่คนที่ขาดประมาณหมื่นนะแต่ถ้าเกิดขาดสองหมื่นเนี่ยไม่รู้แต่ถ้าหมื่นหนึ่งอะผมคิดว่าถ้าทำ quest ที่มีทั้งหมดตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วแล้วเหลือรอของ week หน้าผมว่ามีอีกแน่นอนโดยเฉพาะ week สุดท้ายมันชอบแจกแบบจัดเต็มนะครับถ้าใครไม่ทันจริงๆก็ไปไล่ในโหมด Manager พวกนี้ก็ได้แต่จริงๆผมว่าไม่ต้องขนาดนั้นหรอกแค่ quest One Nation กับไอโหมด Evo Elite เนี่ยก็ได้ เอ็กซ์ พี เยอะมากๆแล้วครับเพื่อนๆผมก็จะได้โคนาเต้ตัวสุดท้ายมาเลยนะก็เดี๋ยวจะเอามาลองเล่นกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่เป็นไงล่ะเดี๋ยวถ้าเกิดลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงเนี่ยจะได้อัพเป็นเก้าสิบเอ็ดด้วยนะครับย้ำว่าเก้าสิบเอ็ดนะโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้นักเตะมานะครับผมก็ได้จัดทีมออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับฮัมซิกมาลงตรงกองกลางตรงนี้นะจับคู่กับอีคายกุนโดกันเดมเบเล่ลงกลางรุกมาร์ตี้เล่นปีกซ้ายซูปินานแบ็กซ้ายนะครับกองหลังนี่ผมก็ได้ unlock โคนาเต้มาแล้วด้วยนะจากเลเวลสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็ใส่เคมชาโดมาเล่นเป็นที่เรียบร้อยนะรออัพเป็นสัตว์เก้าสิบเอ็ดเดี๋ยวจะเอามาเล่นแทนซาลิบาตรงนี้ไปกับแทนสตัมนะเพราะว่ากองหลังคู่หลักผมจริงเป็นสตัมกับกาเบรียลใช่ไหมล่ะก็เอาโคนาเต้มาแทนสตัมไปเลยนะครับแล้วก็ตัวอื่นก็จะเล่นเป็นเซตประมาณนี้นะครับเปลี่ยนมาเล่นแผน สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะกุนโดกันก็ด้วยนะครับใส่ชาโดเช่นเดียวกันนะ นี่สวยๆเลยนะครับกุนโดกันก็จะมี low box to box ด้วยนะครับแบบ pass แล้วจะตั้ง playmaker ก็สามารถเล่นได้ถ้าใครได้มาก็เอาไปลองเล่นกันเลยนะแต่กุนโดกันนี่อาจจะยากนิดนึงคงจะไม่อัพแล้วนะครับเพราะว่าคะแนนค่อนข้างห่างเยอะแล้วมันก็ใกล้วันที่สามมกราแล้วไงแล้วก็มาร์ตี้นี่ก็ อีโวใกล้เสร็จแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปเล่นต่อถ้าทำประตูได้อีกสามลูกแล้วก็ชนะตาหนึ่งมั้งก็น่าจะเสร็จนะครับสำหรับตรงมาร์ตี้ตรงนี้แล้วที่จริงตอนนี้มันก็เกือบจะครบแล้วนะมันก็ได้ skill สี่วิสี่เทคนิคเข้าทองนี่ก็ช่วยได้เยอะจริงๆถ้าใครสนใจก็ลองไป อีโวตามๆกันมานะแบบนี้เลยวันนี้ผมเล่น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง Midfield นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะตั้ง Build Up Style เป็น Balance กับ High แล้วกันนะ แล้วก็ ผู้หลัง Defender ประตู Sweeper แบ็กซ้าย แบ็กขวา Full Back นะ ผู้กลาง Holding กับ Box to Box แล้วก็ตรงมาร์ตี้ตั้ง Winger ซาก้า Inside เดมเบเล่ Playmaker แล้วก็ฮาวเวิร์ดตั้ง Advance นั่นเองนะครับ เป็นประมาณนี้เลยใครสนใจอยากจะเล่นตามผมในคลิปนี้ก็ปรับตามกันมาแล้วกันนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวไปลุยเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นกันเลยครับ Let's go ผมอยากให้ซาลิบามีการ์ดอย่างนี้มั่งอะทำไมไม่มีซาลิบาแปดเก้าอยู่ในนั้นวะ โห ไม่เอาก็ไม่เป็นไร ขอมีการ์ดแบบกุนโดกันไม่ได้หรอ อ่ะ มาแล้วครับเพื่อนๆ ตาแรกของเราอู้ยไม่ฝั่งนู้นทีมโหดขนาดนี้ครับเนี่ย ตายแล้วผมจะเล่นยังไงเนี่ย ลองหนได้ซะด้วย โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่านักเตะใหม่ๆ แต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้มีนักเตะขยับเขยื้อนเยอะเลยนะ ของรางวัลซีซั่นนี่ได้ผู้เล่น starting eleven เพิ่มมา สอง คนเลยนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะได้เหมือนกันนะ ขอให้เก็บเวลให้ครบก็พอนะครับ ก็อย่าลืมไปเก็บเวลกันให้ครบนะเพื่อนๆ เหมือนที่ผมบอกไว้ใน อี พี ก่อนเลยนะครับ ก็ไปไล่ๆทำกันได้เลยนะ โดยเฉพาะโหมดครับนะ จริงๆวันนี้ผมก็ไปเล่นมานิดนึงแล้ว แต่มันค่อนข้างน่าเบื่อเลยเพื่อนๆ แต่ว่า มันก็น่าจะคุ้มค่าใช่ไหมอุ้ย ไม่โดนนะ โอ้โห อ้าวไอ้เชี่ยมันยังยิงเข้าจนได้อีกเหรอ What <laughs> อีหยังวะ นี่มันยิงจนเข้าได้ไงวะนั่นน่ะ หนักเลย ตอนนี้ผมกำลังฟอร์มตกอยู่ด้วย วันนี้เล่นไม่ได้เรื่องเลยสงสัยจะมาโดนเล่นใน Division Rivals อีก <laughs> นักเตะก็ช่วยผมไม่ได้หรอ ต้องไหวดิ ต้องไหวดิ โอ้โห โคนาเต้ กาเบรียลนี่ เอาไม่อยู่กันเลยใช่ไหม เดี๋ยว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  เฮ้ยผมก็ไม่ได้กองหลังผมก็ไม่ได้งงแงขนาดนั้นนะ ไม่งงแงขนาดนั้นหรอกปะ นักเตะผมก็ใช้ได้อยู่นะ ทำไมมันดูยิงเข้าง่ายจัง นำหน้าไปแล้วพี่เอ้ยไม่มองเลย เอสตูปินานจิ้มสวยนั่นน่ะ เอาไว้ แป้ง ลูกแรกของ อี พี นี้อ้าวโหบินใหญ่บินใหญ่ <laughs> เตินตามเขาอยู่ยังไปหน้ายิงบินใส่เขาอีกผมตั้งไว้เป็นท่าดีเจประจำสโมสรไงผมเผลอกดไปแล้วผมขอโทษ เราไม่น่าไปกดใส่งั้นเขาเลยเราตามอยู่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรากลัวหรือเปล่า ผมขอโทษนะ ทีเวลาโอ้โห ยิงไม่ดีแม่งเอ้ยรีบไปหน่อยเกือบสวยเกือบตีเสมอนั่นน่ะ นี่เป็นโอกาสทองสองทีที่แบบกลับเข้าสู่เกมจริงๆเลยนะนั่นน่ะอู้โคนาเต้เดือด นี่คุณโนกัน มาร์ตี้ ฮาวเวิร์ดมาเชื่อมตามสไตล์ของเขา มาร์ตี้ เทคนิคทองใช้งานหน่อย มึงจ่ายทำไมอ่ะมึงมึงจ่ายทำไม อ้าไม่ ไม่ไม่ เสียดายชิบหายเลยเพื่อนๆเรายิงเมื่อกี้ดิ ยิงไม่เน้นพอครับตรงเดมเบเล่ นี่โมเมนตัมกำลังเหวี่ยงมาหาผมแล้วเนี่ยเร็วๆๆอุ้ยแดงนะ เฮ้ยคนยิงฟรีคิกมีใครโอ้โห เอาน้องบียิงก็ได้อะน้องบีลองดูดิคาดยิงฟรีคิกกันน้อยน้อย ยิงเสาไหนดีนะ อ่ะเสานี้ละกันอ่ะลองดู วู้โอ้ ไอ้ไอ้เชี่ยมึงไม่ยิงวะมึงไม่อ้ามึงไม่ยิงวะ แม่งจับผมลืมไว้คือผมกำลังช็อตอยู่ว่าแบบเฮ้ยลูกมันอยู่ตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ไม่มีคนจับบอลบ้า
To finish off one of these chances.
โอ้โหโหโห มันเหมือนมันไม่ยอมถ้ามึงไม่จับอะมึงแปะไปเลยอะจบแล้วผมไม่ได้กดไง มัวแต่โลก มาตี้ let's go มึงมา กลับเข้าสู่เกม เข้าซ้ายแล้วยิงได้เพื่อนๆเพราะอะไรบิ๊กฟุตสี่ดาวแล้วจ้าไม่ใช่สามดาวเหมือนเมื่อก่อน ถ้าเป็นสามดาวผมไม่กล้ายิงหรอกเมื่อกี้ อันนี้ไม่ได้โม้นะพูดจริงๆเรารู้อยู่แล้วมันซี โดนโดนซอนปั่นทีไรคือแบบต้องมานั่งลุ้นเนี่ยได้เดี๋ยวเราปั่นคืนเดี๋ยวเราปั่นคืนมันได้ไม่เป็นไรเพื่อนๆเดี๋ยวเราปั่นให้มันดูหน่อยดิว่าเขาปั่นกันยังไงแบบน้ำหนักแบบเข้มๆเลยอ่ะ นี่ดูไว้เพื่อนดูไว้ เมื่อกี้มึงปั่นมั่ว นี่ของจริง
Get tired of seeing this, will we? Because
เอาเลย
such sweetly
ตาก้าเอาเลย
surprised everybody here, not least the keeper.
หงายท้องปางงาง <laughs> หงายท้องปางงานมึง กดเขียวไม่ติดด้วยแต่ก็เข้าเอาไปก่อน มาติ
Now options are plenty.
เชี่ยเจ็บแล้วนะน่ะมึงทำน้องกูเหรอฮะ เห็นแรงจริงๆนะ อุ้ย น้องบีโกดทำเพื่อนกูเหรอ เจ็บเลยเห็นไหมเนี่ย เจ็บจริง <laughs> น้องบีมันปกป้องมาตีเพื่อนๆดูความเป็นผู้นำมันนี้สิ โอเค ให้มันได้อย่างนี้อีกหนึ่งตาครับเพื่อนๆไปลุยกันเลยและนี่คือทีมที่ผมเจอนะอุ้ยมีฮัมซิกเหมือนกันด้วยรูนี่ว้าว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  The King รูนี่เลยเหรอ
Thanks, Derek. Well, this
ได้ดิ
game today. Both managers Will have a game plan. Both teams have a certain style of play.
ผมอยากได้ การ์ดเด็กคิงลูนี่ไปนั้น มากเลยฮะ
Both sides will want to start quickly.
คือลูนี่ยิงมันมากเพื่อนๆเป็นตัวหนึ่งที่แบบยิงโคตรหนักอะเท้าหนักจริงๆ ไม่ต้อง power shot ก็ได้ยิงเปล่าๆก็แรงแล้วคมมาก มาตี้สวย ผ่านเดมเบเล่ก่อน สวยครับเดมเบเล่อย่างนั้นแหละ มาตี้ <laughs> ไม่ผิดหวังจริงๆเลยที่เป็นซีรีส์พระเอกซีรีส์เมื่อฟีฟ่ายี่สิบสามของผมที่มีประสบการณ์การเล่นการ์ดมันมาตั้งเจ็ดสิบเจ็ดตอน เออ จบโอเคขอบคุณ อี เอ ไม่ อี เอ ไม่ยอมเอาการ์ดมาตี้โหดๆมาสักทีต้องมานั่ง อี โว เอาเองนะครับ ซึ่งโอเดกาตอนนี้มีการ์ดแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่แค่ไรอีกคนนึงเมื่อไหร่จะมีการ์ดนะก็รอลุ้นกันนะครับเพื่อนๆซาลิบามาแล้วซาก้ามาแล้วฮาวเวิร์ดการ์ดก็มาแล้วกาเบรียลก็มาแล้วตอนนี้ก็จะเหลือถ้าเป็นคนหลักๆก็เหลือได้แค่ไรคนเดียว ยังไม่มีการนะครับแล้วก็มีทศามี ซาตินโยมีการแล้วเลยปีนี้นะครับก็จะเป็นพวกคาราฟิโอรี่เบนไวท์รายาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีการนะครับ ทิมเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าตัวแบบ key สำคัญน่ะเหลือแค่ไลท์คนเดียวละแต่ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเอามาเล่นสมัยนู้นมันยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อ่ะแต่ตัวนี้ดูดีอยู่นะ หรือผมคิดไปเองวะ ผมชอบตรงที่มันมีเทคทองเนี่ย เฮ้ยอีบูเดี๋ยวอีบูมึงมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ย นี่มึงเป็นการเปิดตัวยังไงของมึงวะคานาเต้ค่าชูสี่สิบ เฮ้ย เขามีแต่เป็นไปโมงทำประตูแรกกับสโมสรมึงไปยิงอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วผมไม่ได้คิดว่าจะเข้าได้ไงผมยิงเล่น เข้าเฉย เอาโอ้โหการลูกหม่งให้เราอีก อันนี้ดูกันเต็มๆแต่ก็อยากให้ฟังภาษาต้นฉบับนะมันได้ feel กว่า โอ้โหอุสมาน โอ้โหเบอร์สิบคนใหม่ของทีมเรานะครับก็มายิงลูกที่สามให้ด้วยในเกมนี้นะ แต่จริงๆอะผมเล่นการมันมาทีงแล้วนะตอนไอดีหลักนู้นนะผมเคยได้ตัวโลนมา ไอตัวเวอร์นี้เลยเวอร์นี้มันจะต่างกับตัวที่ผมเคยมีตรงมันเป็น quick step นี่แหละเพื่อนๆ โอ้โหน้องบี น้องบีฝังอุ้ยไม่ได้
twenty minutes. Well, sloppy in possession.
โอนาเต้เจอกับนิโก้วิลเลียม โอ้ อย่างนี้ยังไม่เข้าอีกเหรอผมไม่แพ้แต่เนี้ย ยากยากผมแพ้ยากผมบอกเลย
Going to be.
<laughs>
His run and the flag went up.
ฝั่งหนูมันไม่มีดวงจริงเพื่อนๆลูกนี้ยังรับหน้าอีกเหรอโอ้น่าสงสาร
Bukayo Saka.
เป็นเหมือนผมตาก่อนๆเลยอะ
Dembele on the ball.
เล่นยังไงก็ไม่มีอะไรดีสักอย่างอะ
And just one minute of time added on for stoppages.
โอ้ไรเสียหมดแล้วจะไม่ไหวอะ ฉุดแล้วมันฉุดแล้ว โอเค win ที่สอง let's go มาครับเพื่อนๆ แล้วตอนนี้เกมก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากเล่นเกมเมื่อกี้จบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยวันนี้มีอะไรให้ทำบ้าง อู้แพ็กการันตี Gold Starter Passport Upgrade การันตีทุกตัวเลยนี่นี่อันนี้มันไม่ค่อยยากนะมันใส่นักเตะพรีเมียร์ลีกตัวหนึ่ง overall แปดสิบสอง เนี่ย ผมอยากรู้เหมือนกันเนาะมันคืออะไร ผมว่ามันเป็นแพ็กการันตีแน่ๆเลยว่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอลองนะ ผมลองทำให้เลยแล้วกัน ผมอยากรู้เหมือนกันมันคืออะไร
Seventy-five years later.
โอเค ในที่สุดผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ มันต้องทำตั้งแปด squad เลยนะเพื่อนๆ จริงๆก็ไม่ค่อยยากหรอก แต่มันใช้การ์ดนิดนึง ถ้าเกิดการ์ดไม่พอมันต้องซื้อ ผมไล่ซื้อมาหลายใบเลยนะครับ ก็จนทำเสร็จออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ เรียบร้อยนะครับ จริงๆก็เป็นแพ็กการันตีแหละ มันใส่ชื่อพาสปอร์ตมาให้เพื่อนๆงงกันเฉยๆ โดย อี พี นี้ผมจะขอทิ้งท้ายที่ตรงนี้เลยนะ อย่างช่วงต้นคลิปแล้วเปิดฮีโร่กันไปได้ฮัมซิก ได้เตเวสมานะครับ แล้วก็ไปเล่นกันมานิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้อัปเกรดทีมเยอะหลายๆตัวนะครับที่อยู่ในทีม แต่ว่าเป้าหมายของเราในเรื่องการอยากได้โอเดกาเนี่ยมันก็ยังคงอยู่เสมอนะครับ ดูซิว่าจะได้ improve อะไรต่อนี้ไหมเนี่ยให้ดูทีมอีกครั้งหนึ่งนะก่อนจะจบ อี พี นี้ไปเพราะว่าเดี๋ยวซองแพ็กจะทิ้งท้ายแล้วคงจะเป็นเซตประมาณนี้นะครับสำหรับทีมที่ผมจะไปเล่นเป็นทีมหลักในหลังจากนี้ไปนะครับเพื่อนๆได้อัปเกรดหลายคนนะวันนี้เดมเบเล่กุนโดกันโคนาเต้มาแล้วนะครับที่เป็นสามตัวสำคัญรวมถึงเจ้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่ด้วยแต่ว่าพวกตัวสำรองที่ได้มาเพิ่มก็มีทั้งเตเวสไซวินโยตรงนี้นะครับเอซูปินันที่เราซื้อมาลองนะครับตอนนาต่างๆนานามาลิกแฮมซิกอีกนะครับก็ทำให้ทีมของเราแน่นๆไปมากๆเลยแต่ผมไม่อยากย่อยใครนะอยากเก็บสะสมไว้ก่อนแล้วเดี๋ยววันในวันหนึ่งก็ต้องระเบิดทิ้งเหมือนกันพอเริ่มมีเยอะๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูซองการันตีกันเลยว่าจะได้อะไรผมคิดว่ามัน ไม่ได้ใช้การ์ด rate สูงมากเพื่อนๆมันเป็นการเคลียร์การ์ดตั้งแต่น้อยๆในทีมมากกว่าแล้วได้ซองการันตีมาแถมลายทางก็ยังมีแพ็คเล็กๆน้อยๆแจกคืนมาด้วยอย่างนี้มี jumbo gold ด้วยนะเอออาจจะออก promo ซ้อนแล้วซ้อนอีกก็ได้เออใช่ไหม นี่รับ quick sell ไปก็ได้ ห้าพัน แล้วเนี่ยเพิ่มเงินนะค่าย Havertz rtg อี พี สามสิบ ก็ขอทิ้งท้ายลงที่ซองนี้เลยนะครับเพื่อนๆหวังว่าเราได้ตัวดีๆกันนะยังไม่ใช่โอเดกาก็ได้ยังมีใบอื่นๆที่ผมอยากได้มากกว่านั้นอีกเอาแบบไม่เวอร์เกินไปนะที่อยากได้มาไทเดลิกสิ่งนี้น่าสนใจไหมแต่กองหลังเราก็ชนกันเยอะแล้วอะ <laughs> ถ้าไม่ใช่โอเดกาจะอยากได้ใครเหรออ่ะดักลาสหลุยอย่างงี้ก็ไม่ติดนะดักลาสหลุยโจลิงตันก็อยากลองเหมือนกันหรือไปหลุยโซเลสนี่ยิ่ง perfect เลยโอ้ยได้โซเลสหรือแบบบาฮิมดีอาร์สอย่างเงี้ยเป็นไง เออยังมีตัวดีเยอะ อืมใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเพื่อนๆพร้อมนะ สามสองหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีใน อี พี หน้านะครับเพื่อนๆยังไงอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์ผมหน่อยนะทุกคนลุยกันเลยครับ let's go เฮ้ยเดี๋ยวมึงเป็นใครอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง ไม่ผมไม่คุ้นมึงเลยวะเนี่ย ไม่ ผมไม่คุ้นจริงๆคือมันเป็นตัว stat แปดสิบห้าเพื่อนๆนี่คือเอาห่วยสุดมาให้ผมเลยนี่ จริงๆเลยนะครับยังอย่าลืมลองไปทำกันดูนะเพื่อนๆสนุกดีเคลียร์การ์ดไปด้วยนะครับแล้วก็แพ็คฮีโร่ด้วยนะที่เปิดไปตอนต้นก็ไปลองลุ้น loop กันได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อน